พามาพบกับพลอยที่ดึงดูดเสน่ห์นะครับ ดึงดูดผู้คน พบแต่ความสำเร็จความโชคดีตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นพลอยลอนดอนบลูโทปาซนะ สีฟ้าเข้มๆ พลอยใสๆ เนื้อสะอาดแบบนี้เลย ประดับบนตัวเรือนเงินแท้นะครับ เก้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวเรือนมีตาตอกเรียบร้อยนะ รับประกันได้เลยของเราเป็นเงินแท้พลอยแท้นะครับ ส่วนสีขาวๆด้านข้างๆนี้จะเลือกใช้เป็นเพชรสวิตนะครับ เป็นเพชรสังเคราะห์ใครชอบสไตล์แบบนี้นะ อ่า ทรงนี้ใส่ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะครับ ไม่ว่าจะใส่เองหรือซื้อเป็นของขวัญฝากนะครับ วงนี้ใส่แล้วดูดีมีสไตล์นะครับ ใครชอบแบบนี้ สวยๆแบบนี้พลาดไม่ได้เลย เดี๋ยวพาไปชมรอบๆวงกันอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วพบกันวงหน้าครับ สำหรับวันนี้ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝากกดหัวใจเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ สวัสดีครับผม
Hey, what's up?